เบสลูกสาวสมรักปังไม่หยุดขึ้นแท่นนางเอกควบจับไมค์ร้องเพลง ต้องบอกเลยว่าเบสรักวนีลูกสาววีรบุรุษเหรียญทองสมรักคำสิงห์นั้น นอกจากจะสวยแล้วยังมากด้วยความสามารถอีกด้วย ทั้งทางด้านการเต้น งานพิธีกรและนางแบบ เธอก็ทำมาหมดแล้ว เท่านั้นยังไม่พอปัจจุบันเบสก็หันมาเอาดีด้านยูทูบเบอร์จนมีเงินเข้ากระเป๋าเป็นแสนๆ เรียกได้ว่าเธอทำงานหาเงินช่วยที่บ้านตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะล่าสุดสาวเบสก็เตรียมแจ้งเกิดอีกครั้ง ได้รับโอกาสเป็นนางเอกหนังเรื่องแรกในชีวิต ในเรื่องคุณชายใหญ่ เท่านั้นไม่พอผู้กำกับหม่ำจกมก ขอดันต่อให้เบสจับไมค์ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นโชคสองชั้น เป็นอีกหนึ่งปีทองของเธอจริงๆ โดยเพลงนี้ชื่อเพลงกำแพง ที่เธอนั้นได้ร้องคู่กับพี่หม่ำเอาเป็นว่าหากผลงานออกมาเมื่อไหร่นั้น เราจะรีบอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามชมกันอย่างแน่นอนค่ะ